สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปนี้ บันทึกคลิปวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ผมได้เหรียญมา หนึ่งชิ้นพัสดุหนึ่งกล่องนะครับก็เดี๋ยวมาแกะให้ดู ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่าจะได้แบบใช้เวลาให้กระชับนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญรับซื้อนะครับรับซื้อเหรียญละ สองพัน เออ <laughs> รับเหรียญในกล่องเนี่ยผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่นะครับเป็นพัสดุที่ ผมซื้อมาจากจากแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับอ่าเดี๋ยวแกะแกะดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับทำไมถึง ถึงซื้อ เหรียญละ สองพัน บาทนะครับ อ่าแกะแกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่สดไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแกะให้ดู ในคลิปเลยนะครับว่าซื้อมาจริงๆนะครับการการซื้อขายออนไลน์นะครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องเน้นนะครับก็คือก็คือเน้นดูรูปเหรียญดูรูปสินค้านะครับเหมือนกับว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับพอผมทำคลิปรับซื้อแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ให้เบอร์โทรการติดต่ออ่าติดต่อยังไงนะครับคือบางท่านไม่รู้จริงๆนะครับผมทำเพจ ทางเพจก็มีข้อความเพจนะครับข้อความเพจก็เหมือนกับก็เหมือนกับ Facebook นะครับเพจ Facebook คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับก็คือมีการส่งข้อความส่งรูปส่งอะไรให้กันได้นะครับก็ใครที่รับชมทางเพจก็ก็ส่งรูปทางทางข้อความเพจแล้วกันนะครับหรือว่าใครที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมก็มีไว้ให้ตลอดนะครับ ตรงคลิป ตรงตรงมุมล่างอ่ะ <coughs> ขวามือมุมล่างอ่ะนะครับผมก็ขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตลอดนะครับในคลิป อ่านี่เผื่อใครยังไม่รู้นะครับอันนี้เป็น ไลน์ ไอ ดี ช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ ก็ได้หรือว่าจะส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับนี่แกะมาแล้วนะครับใครมีเหรียญแบบนี้ผมซื้อเหรียญละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่าแกะให้ดูกันเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้พูดค้างไว้นะครับคือเน้นดูเน้นดูรูปเหรียญนะครับใครที่บอกว่าอ่าผมมีซื้อจริงหรือเปล่ามีก็ถ่ายรูปส่งมาเลยนะครับเพราะว่า ท่านสังเกตดูคอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่า มีบอกว่ามีเหรียญกันทุกคนเลยนะครับมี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 ครับมีค่ะมีกันทุกคนเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะจะเชื่อได้หรือเปล่านะครับใครที่มีเหรียญจริงๆแล้วก็อยากจะขายถ่ายรูปมาให้ผมดูเลยนะครับมันมันจะชัดเจนกว่านะครับไม่ต้องโทรโทรมายังไงก็ต้องส่งรูปมาให้ดูอยู่ดีนะครับ เน้นเน้นถ่ายรูปเหรียญแล้วก็ส่งมาเลยนะครับ อ่าได้มาแล้วนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับเนี่ยเหรียญห้าบาทแบบเนี้ยนะครับเป็นแพ็กเกจแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับตอนที่กรมธนารักษ์จัดจำหน่ายนะครับเอ่อรู้สึกว่าไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยนะครับแต่ว่า พอเหรียญออกมานะครับปรากฏว่าเหรียญแบบเนี้ยเหรียญในแพ็คเนี้ยเป็นเหรียญที่หายากเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับราคาก็เลยพุ่งสูงนะครับตอนที่แผงออกมาใหม่ๆเนี่ยเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ บางร้านบางเพจเขาขายกัน สามสี่ พันนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญละ สามสี่ พันนะครับราคาขายออกเมื่อปีถึงสองปีที่แล้วแต่ว่าช่วงเนี้ยคือเหรียญมันราคามันค่อนข้างจะจะปรับลดลงสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือเล่นกันหลักพันนะครับ สองพัน กว่าถึง สามพัน นะครับอาจจะมีบางช่วงที่ สามพัน นิดๆนะครับอ่าเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ อ่านี่นะครับเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแต่ว่าไม่ใช่เหรียญปีสี่หกแบบปกติทั่วไปนะครับเหรียญปีสี่หกที่เราพบเจอกันบ่อยๆนะครับแบบปกติทั่วไปอ่ะผมซื้อเข้าเหรียญละสามร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับแบบเนี้ยคือเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเขาเรียกว่าเหรียญห้าบาทปีสี่หก บล็อกแผงนะครับเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ สังเกตง่ายๆเลยสังเกตที่ปีพศ อ่าอันนี้ปีสี่หกนะครับแล้วบล็อกแผงสังเกตยังไงนะครับปีสี่หกบล็อกแผงนะครับก็คือเป็นบล็อกหายากนะครับจะสังเกตตรงที่ เห็นไหมครับ สังเกตที่เส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้ตรงนี้ไม่มีเส้นกระเบื้องเห็นไหมครับ อ่าจุดจุดแรกเลยนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญห้าบาทไม่มีเส้นกระเบื้องจะซื้อหมดเหรียญละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ไม่ใช่นะครับจะต้องเป็นบล็อกแผงแบบนี้นะครับจะมีแผงแบบนี้นะครับแพ็กเกจของเขาคือก็คือก็คือมีแพ็กเกจมีแผงมีการ์ดแบบนี้นะครับแล้วก็มีเหรียญห้าบาทปีพศ อ่าเดี๋ยวหาจุดโฟกัสก่อนนะครับ อ่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับจุดแรกเลยก็คือปีสี่หกแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้อันนี้คือเป็นบล็อกหายากนะครับจุดสังเกตนะครับส่วนเหรียญห้าบาทปีสี่หกแบบปกติทั่วไปเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็มองมองเห็นชัดเลยนะครับว่า แบบปกติทั่วไปจะมีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับเห็นไหมครับ แบบปกติทั่วไปบล็อกหมุนเวียนนะครับ จะมีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ ย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับถ้าเป็นปีพศอื่นๆที่ไม่มีเส้นกระเบื้องอ่ะไม่ได้รับซื้อนะครับรับซื้อแต่ปีสี่หกและปีสี่สิบนะครับ อ่านี่ปีสี่หกเป็นบล็อกหมุนเวียนนะครับบล็อกธรรมดาบล็อกหาง่ายนะครับก็คือมีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ อ่าอันนี้ซื้อซื้อเหรียญหลักร้อยนะครับถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับเนี่ยปีสี่หกแบบนี้พบเจอบ่อยนะครับซื้อเข้าเหรียญละสามร้อยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้มีเส้นกระเบื้องนะครับแบบปกติทั่วไปมีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้ อ่าเส้นกระเบื้องตรงนี้นะครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับแต่ว่าแบบที่ผมบอกว่าผมรับซื้อ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทก็คือเหรียญห้าบาทปีสี่หกในแพ็กเกจแบบนี้นะครับ อ่าแพ็กเกจที่ออกโดยกรมธนารักษ์นะครับนี้ได้มาสองเหรียญนะครับพอดีน้องในกลุ่มซื้อขายเขาลงขายแล้วก็ผมก็ไปซื้อมานะครับ อ่านี่นะครับไม่มีเส้นกระเบื้องนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับเหรียญนี้ ออกจากกรมธนารักษ์เลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะครับ อ่านี้ค่อนข้างจะชัดนะครับไม่มีเส้นกระเบื้องนะครับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับบล็อกแผงแบบนี้รับซื้อเหรียญละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับก็ใครที่มีแบบนี้อยากจะขายก็ถ่ายรูปนะครับเน้นถ่ายรูปเน้นดูรูปนะครับมีครับมีค่ะผมไม่ตอบแล้วนะครับผมจะตอบเฉพาะคนที่ส่งรูปให้ผมดูแล้วเป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใช่ผมก็แจ้งราคานะครับขายไม่ขายอีกเรื่องนึงนะครับซื้อถูกก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องขายถ้าเกิดว่าพอที่จะขายได้ผมก็ซื้อนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับมาแกะกล่องให้ดูว่าเหรียญบางเหรียญสามารถซื้อขายได้จริงๆนะครับย้ำนะครับว่าเหรียญบางเหรียญไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับส่วนจุดสังเกตว่าเหรียญแบบไหนที่ขายได้ผมก็มาอธิบายตลอดนะครับมีเหรียญจริงมีคำอธิบายตลอดนะครับอยากให้ศึกษาสักนิดนึงนะครับอยากขายผมรู้ว่าทุกท่านอยากขายแต่ว่าหาเหรียญที่ผมซื้อมาดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าส่งอะไรก็ไม่รู้นะครับมีอะไรก็ส่งมาให้ผมดูมันไม่ใช่นะครับ <laughs> อยากจะขายก็ต้องศึกษาสักนิดนึงนะครับว่าซื้อแบบไหนนะครับ น่าโอเคนะครับประมาณนี้คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับใครมีเหรียญต้องการจะขายถ่ายรูปมาเลยนะครับส่งมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะครับโอเคประมาณนี้คลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ